นายกรัฐมนตรีประกาศรอบแล้วรอบเล่าชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนว่าร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาเตรียมไว้พร้อมแล้วเหลือแค่ใส่วันเวลาที่เหมาะสมก็เท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าท่านนายกบอกไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นอันนี้ท่านเปรยกับสสในพรรคภูมิใจไทยนะคะขณะที่ฝากฝั่งของพรรคประชาชนขอเพียงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ3ตาม MOA คุณจะยุบสภาเร็วกว่า31มกราคมปีหน้าผมก็ไม่ติดนี่เป็นจุดยืนที่ชัดเจนนะคะดังนั้นความน่าสนใจอยู่ตรงที่พรรคเพื่อไทยเราพูดถึงการเมืองสามก๊กอะเนาะถามว่าพรรคเพื่อไทยจะประเมินสถานการณ์อย่างไรในวันที่นายกกำลังเป็นฮีโร่ปราบเขมรอยู่วันนี้ชวนวิเคราะห์กันต่อในลึกกว่าข่าวค่ะ ตอนนี้นะคะที่รัฐสภาก็มีการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในวาระที่2คุยกันเมื่อวานวันแรกวันนี้คุยกันอีกวันหนึ่งนะคะก่อนที่จะต้องทิ้งไว้15วันแล้วไปเคาะกันอีกทีวาระ3ซึ่งก็น่าจะไม่เกินปลายปีนี้ไม่ก็สัปดาห์แรกของปีหน้าหลังเปิดปีใหม่เพราะฉะนั้นจุดยืนของหัวหน้าพรรคประชาชนชัดเจนนะคะนักข่าวถามว่าเอ๊ะถ้ายุบสภาเร็วกว่าเดิมเนี่ยมันมีอะไรไหมนะคะคุณเท้งณัฐพงศ์ก็เชื่อว่าถ้ายุบสภาเร็วขึ้น ทุกอย่างเป็นไปตามกรอบ MOA ที่ตกลงกันไว้มันก็ไม่ใช่สิ่งเสียหายอะไรตราบใดที่ทุกอย่างยังเป็นไปตามกรอบเช่น การทำรัฐธรรมนูญใหม่ยังเดินหน้าต่อได้เราสามารถทำประชามติพร้อมเลือกตั้งครั้งหน้าได้ไม่ติด ส่วนการยื่นซักฟอกการอภิปรายไม่ไว้วางใจถามว่าพรรคประชาชนเอาด้วยกับพรรคเพื่อไทยไหมคุณเท้งบอกว่าถ้ามีการยื่นจริงๆเนี่ยพรรคประชาชนขอดูผลก่อนว่าที่คุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญ2วันนี้วาระ2ผ่านไหมหากผ่านไปแล้ววาระ3จะเป็นยังไง ซึ่งเราพูดชัดมาหลายครั้งว่าถ้ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องสะดุดลงไม่เป็นไปตาม MOA ที่ตกลงกันเมื่อไหร่เราพร้อมจะยื่นซักฟอกทันที มาตรา 151 ก็คืออภิปรายทั่วไปแบบลงมตินะคะก็คือมีการโหวตคว่ำได้ให้ไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้นั่นเองทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือข้อสรุปจากวงประชุมเมื่อวานเราได้อะไรนะคะได้ที่มาของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคือถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญแบบร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ย วิธีการเป็นยังไงใครเป็นคนมาร่างนะคะตามกรอบที่คุยกันไว้ในชั้นกรรมาธิการคือจะมีกรรมาธิการยกร่าง35คนเมื่อวานนี้เคาะก็คือผ่านวาระ2ไปในส่วนมาตรานี้ที่ว่าที่มาของกรรมการยกร่างเนี่ยเราจะใช้สูตร20หยิบ1 20หยิบ1คืออะไรคือสสสวรวมกลุ่มกัน20คนแล้วบอกฉันจะโหวตคนเนี้ย1คนเนี้ยมาเป็นกรรมาธิการยกร่างถามว่าตัวเลข20หยิบ1มาจากไหนก็มาจากสสสว2สภาเนี่ยรวมกันมี700คนใช่ไหมคะเอา35ไปหารมันก็ได้20เพราะฉะนั้น 20 คนนี้สมาชิกรัฐสภา 20 คนคุณมีโควต้าเลือกกรรมการยกร่างได้ 1 คน ซึ่งทางผู้เสนอไอเดียนะคะก็คือสส.พริษฐ์จากพรรคประชาชนนะคะบอกว่าสูตรเนี้ยเป็นไปเพื่อให้มีหลักประกันว่าผู้ร่างรัฐธรรมนูญจะไม่ถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสีใดสีหนึ่งทำให้ผู้ร่างมีตัวแทนที่หลากหลายจากทุกกลุ่มความคิด แต่ 20 หยิบ 1เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่สะเด็ดน้ำนะคะเพราะเพิ่งวาระ 2 เองเดี๋ยววาระ 3 มันคือ final และว่าวาระ 3 จะผ่านหรือไม่ผ่าน ทีนี้ถามว่ามันจะเป็นอิสระจริงไหมน่าคิดนะคะว่าสมมุติอย่างสว200 คนใช่ไหมคะเต็มสภาเนี่ยสมมุติว่า200 คนนี้มีความเห็นสอดคล้องกันเห็นด้วยกันทุกประการขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่า200 คนนี้มีโควต้าเลือกกรรมาธิการยกร่างได้10 คนเลยถูกไหมคะถ้าเราใช้สูตร20 หยิบ 1เนี่ยสวท่านจับกลุ่มกัน10 กลุ่มใช่ไหมท่านก็จะได้กรรมาธิการยกร่างตั้ง10 คนนะจาก35 คน เพราะฉะนั้นสมมุติไปอีกว่าถ้าสวทั้ง200 คน มีความคิดสอดคล้องไปกับพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งมีขนาดสัก100อัพ มันจะเป็นยังไง นึกออกไหมมันจะเป็นยังไงคะถ้าสัก100อัพเห็นตรงกันและเป็นพวกเดียวกันเนี่ยเอ้ยมันจะเกิดอะไรไหมกับกรรมาธิการยกร่างชุดนี้มันจะมีความหลากหลายจริงหรือเปล่าซึ่งกรรมาธิการยกร่าง35คนนี้จะมีบทบาทอย่างมากในการกำหนดกติกาประเทศไทยในอนาคตต่อไป เพราะฉะนั้นผลการเลือกตั้งปีหน้าสำคัญไหมคะสำคัญนะเพราะนอกจากคุณเลือกผู้แทนเข้าไปในสภาเนี่ยคุณจะเลือกคนที่จะไปเลือกคนมาตั้งกติกามาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้เราด้วยเนี่ย ยกเว้นอะไรรู้ไหมคะ ยกเว้นถ้าประชามติพร้อมเลือกตั้งแล้วคนไทยส่วนใหญ่บอกไม่เห็นต้องแก้เลยใหม่รัฐธรรมนูญไม่ต้องร่างใหม่ทั้งฉบับใช้อันเดิมไปนั่นแหละหรือเห็นด้วยกับการแก้รายมาตราไอ้ที่คุยกันมาเนี่ยก็เป็นอันพับตกไปค่ะ ทีนี้ชวนมาวิเคราะห์จุดยืนของพรรคฝ่ายค้านแต่ละพรรคเขามีจุดยืนอย่างไรเพื่อไทยประชาชนเนี่ยสองพรรคนี้อยากแก้รัฐธรรมนูญเหมือนกันแต่อาจจะต่างกันตรงที่จังหวะในการยื่นซักฟอกอย่างการอภิปรายเมื่อวานไอ้เรื่อง20หยิบ1เนี่ยเพื่อไทยเขาไม่เห็นด้วยอย่างคุณหมอชลน่านอธิบายนะคะว่า คือถ้า20หยิบ1เนี่ยคุณไม่สามารถป้องกันการครอบงำการจัดตั้งการผูกขาดได้นะดังนั้นคุณหมอชลน่านก็เลยเสนอว่าเราเพิ่มสัดส่วนไหมว่าเวลาจะเลือกเนี่ย มันจะต้องมีฝ่ายค้านเห็นชอบด้วย 20% ของฝ่ายค้านที่มีอยู่หรือจะต้องมีสวไม่น้อยกว่า1ใน5หรือ40คนมาเห็นชอบต่อกรรมาธิการด้วย เพื่อที่จะเหมือนกับว่าคานในส่วนนี้ว่าไม่ให้มันเกิดการผูกขาดหรือครอบงำนะคะ ทีนี้กลับมาที่พรรคประชาชนสงสัยไหมถ้าฟังจากไอเดียเพื่อไทยมันก็ดูเสี่ยงต่อการครอบงำผูกขาดทำไมพรรคประชาชนโอเคอะ ถ้ามองไปถึงการเลือกตั้งปีหน้าสมมุติเราเป็นพรรคประชาชนนึกว่าจะทำแคมเปญเลยค่ะบอกว่า เนี่ยถ้าคุณไม่เลือกเรานะ คุณก็อาจจะระวังกินรวบประเทศไทยนะสวกับพรรคถ้าเป็นสีเดียวกันขึ้นมามันจะกินรวบไหมแบบนี้ก็อาจจะใช้เป็นแคมเปญในการหาเสียงได้หรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเราเป็นพรรคประชาชนเราคงบอกว่าถ้าเกิดคุณมาเลือกเราเนี่ยคุณก็จะได้ผู้แทนที่มีความหลากหลายกลุ่มซึ่งอันนี้เราต้องไปพิสูจน์ว่าจริงไหมนะว่าเขาจะไม่ผูกขาดจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นโจทย์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณไอติมบอกว่าถ้า คุณรับผิดชอบเลือกกรรมาธิการเข้าไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองของสมาชิกรัฐสภาค่ะ กลับมาที่จังหวะของการยื่นซักฟอกอย่างที่บอกไปเพื่อไทยกับประชาชนเขาต่างกันถ้าเป็นพรรคประชาชนคุณเท้งก็บอกชัดแล้วว่าปลายทางเนี่ยอยากไปให้ถึงวาระ3เลยเอาให้รู้แล้วรู้รอดว่าผ่านไม่ผ่านซึ่งก็ขู่ท่านนายกแล้วเมื่อวานว่าถ้าไม่ผ่านยื่นอภิปรายมาตรา151แน่นอนนะคะส่วนพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็น่าคิดเป็นไปได้ไหมว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะใจร้อนไม่รอให้ไปถึงวาระ3เพราะถ้าดูจากท่าทีของแกนนำพรรคอย่างอาจารย์ชูศักดิ์แบบนี้ก็ต้องประเมินใช่ไหมว่าถ้าดูทรงว่าจบวาระ2แล้วเนี่ยโอกาสวาระ3จะผ่านมีไหมถ้าไม่มีอาจจะชิงก่อนเลยนะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับบทสรุปของการประชุมวาระ2เนี่ยแหละที่กำลังถกกันอยู่มันจบยังไงเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็อาจจะชิงยื่นซักฟอกและแม้จะรู้นะว่าปลายทางท่านนายกท่านใช้สูตรว่ายื่นปุ๊บยุบสภาปั๊บอะนะคะเพราะถ้าคุณยุบสภาหนีการตรวจสอบพรรคเพื่อไทยก็เล่นได้เล่นว่าอย่างไรคะ นี่คุณไม่ยอมรับกระบวนการตรวจสอบตามระบอบประชาธิปไตยคุณไม่เคารพกติกาคุณหนีการตรวจสอบก็ discredit กันไปหรือแม้กระทั่งคุณขวางทางในการแก้รัฐธรรมนูญนี่ก็เล่นได้เหมือนกันใช่ไหมแล้วภูมิใจไทยละเสียไหมภูมิใจไทยวันนี้ฉวยบท ฮีโร่ปราบเขมรเราต้องรักษาอธิปไตยไทยอันนี้คือนุ่นไม่ได้ว่านะคะคือหัวใจท่านเนี่ยท่านก็สู้จริงแหละท่านก็พูดในนามคนไทยจริงๆแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันได้แต้มทางการเมืองด้วยไงถูกไหมคะ งั้นตรงนี้เนี่ยท่านได้เรตติ้งทางการเมืองจากเรื่องไทยเขมรอยู่แล้วท่านก็อาจจะอ้างเหมือนเดิมได้ว่าเนี่ยผมเนี่ยกำลังสู้กับศัตรูข้างนอกเนี่ยคุณมาเล่นเกมการเมืองแบบนี้บีบผมยุบสภาเพราะต่อให้ผมชี้แจงดีขนาดไหน รัฐบาลเสียงข้างน้อยอ่ะชนะกี่โมงอ่ะท่านก็อ้างแบบนี้ใช่ไหมคะแถมร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาท่านก็ confirm ชัดๆว่าท่านเตรียมไว้แล้วเหลือแค่ใส่วันเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นจะเห็นท่าทีของท่านนายกเนี่ยตอบสื่อก็ชัดไปพูดหลังไมค์ก็ชัดไม่ว่าจะเป็นยังไงคะไปพูดกับข้าราชการระดับกระทรวงใช่ไหมไปพูดกับสสพรรคภูมิใจไทยหรือที่ไปพูดกับกลุ่ม16ที่นำโดยคุณสุชาติชมกลิ่นคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะ ดินเนอร์กันวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอนุทินก็ส่งสัญญาณทั้งหมดเนี่ยทุกกลุ่มเนี่ยที่คุยกัน3วงเนี่ยว่ายุบสภาจะเร็วกว่า31มกราคมปีหน้า เร็วกว่าไทม์ไลน์แน่นอน แต่ตัวแปรสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องปมปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาปลายทางจะจบแบบไหนระหว่างเรากับกัมพูชาแล้วมันจะจบเมื่อไหร่ในเมื่อทางกองทัพส่งสัญญาณชัดแล้วนะคะว่าเป้าหมายคืออะไรคะทลายขีดความสามารถทางการทหารของกัมพูชาไปอีกนาน สิ้นสภาพไปอีกนานอีกทั้งจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เราน่าจะชิงจริงๆเนื่องจากว่ากัมพูชากำลังอ่อนแอทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องการเมืองเราเห็นการขยับของฝ่ายค้านนะคะคุณสมรังสีใช่ไหมเขาไปออกแถลงการในฐานะรัฐบาลพลัดถิ่นก่อนหน้านี้เรียกร้องให้ทหารนักรบเขมรเรียกร้องชาวกัมพูชาคุณลุกขึ้นมารวมพลังกันขจัดตระกูลฮุนของฮุนเซนออกจากอำนาจบนแผ่นดินกัมพูชาตอนนี้ กัมพูชากำลังอ่อนแอมันก็จะเป็นจังหวะหนึ่งที่ไทยเราได้เปรียบจริงๆขณะที่ทางการทูตนะคะกระทรวงการต่างประเทศก็ชัดเจนว่าถ้าทรัมป์โทรมาบีบเรากลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาเราก็จะตอบเขาว่าเราไม่พร้อมเจรจาแปลว่าจะรบให้จบให้บรรลุเป้าหมายก่อนใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นการขยับเรื่องนี้อ่อนไหวสำหรับทุกพรรคการเมืองนะคะเราเห็นเคสและอะไรพรรคประชาชนเนี่ยออกมาพูดเรื่องไทยกัมพูชางานเข้าตลอดทัวร์ลงยับนี่ล่าสุดคุณเท้งก็โดนเหมือนกันวิจารณ์รัฐบาลเรื่องนี้เซนซิทีฟมากเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันก็เป็นโอกาสของท่านนายกที่ท่านจะฉวยบทฮีโร่เพื่อเพิ่มแต้มดังนั้นการตัดสินใจของรัฐบาลในเรื่องชายแดนเนี่ยมันก็อาจจะมีปัจจัยเรื่องคะแนนนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน กลับมาที่พรรคเพื่อไทยซึ่งถือว่า เป็นตัวแปรสำคัญว่าเอ้ยถ้ายื่นก่อนวาระ3เนี่ยก็ต้องวัดกันที่เพื่อไทยถูกไหมคะเพื่อไทยก็ต้องประเมินสถานการณ์ตลอดเวลาและเตรียมพรรคเตรียมคนให้พร้อมลงสนามเลือกตั้งมากที่สุดแต่กลัวอยู่อย่างอะไรรู้ไหมคะ เป็นไปได้ไหมว่าที่ท่านนายกสแตนบายพร้อมยุบสภาตลอดเวลาอาจจะเป็นเพียงการทำท่าเฉยๆ แต่อาจจะอยู่เลย MOA 31 มกราคมปีหน้าหรือไม่ ถามคอการเมืองฟังแบบนี้แล้วคุณมองยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมานะคะ